สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เรามาที่สุดท้ายคือเธอกันค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็ยังมีคู่น้องชายด้วยซึ่งก็เป็นคู่ที่น่ารักแต่ก็แน่นอนว่าต้องเผชิญกับอุปสรรคนะคะ <laughs> คำว่าอุปสรรคนั้นก็เราก็จัดตำแหน่งของคุณแม่หลิวเอาไว้นะคะอาวี่อาวี่ของเหล่าไม้นั่นเองค่ะสำหรับลูกชายชื่อว่าไม้เฉิงเจานะคะก็มีความรักกับเหมาเหมานะคะชื่อเต็มก็คือเหมาหย่งซินนั่นเองค่ะสำหรับนะคะดาราที่มารับบทบาทเป็นไม้เฉิงเจานะคะนั่นก็คือคุณจางเย่านั่นเองนะคะจางเหยาแล้วก็คุณฉุยหลิงยั่วนะคะมารับบทเป็นเหมาหย่งซินค่ะทั้งคู่ก็มีความน่ารักดีนะคะเป็นความรักต่างวัยเล็กน้อยเพราะว่าผู้หญิงนั้นมีอายุมากกว่านะคะพระเอกแต่ว่าเป็นรุ่นเดียวกันกับพี่สาวของตัวเองนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทมากๆเลยนะคะแล้วก็เมาหยงซินเนี่ยก็นับถือนะคะคุณพ่อคุณแม่ของไม้เฉิงหวนเนี่ยเป็นเป็นแบบพ่อแม่บุญธรรมกันเลยทีเดียวค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยนะคะพ่อแม่ของอาม่ายนั้นก็ถือว่าเหมาหยงซินนั้นเป็นลูกสาวของพวกเขาอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะมีเพียงแค่ลูกชายเท่านั้น <laughs> คือเฉิงเจาเนี่ยแหละค่ะที่ไม่ไม่เคยถือว่าเหมาเหมานั้นเป็นพี่สาวของตนนะคะเพราะว่าเขานั้นก็มีความซ่อนความรู้สึกนะคะที่แบบชอบจังเลยนะคะรักผู้หญิงคนนี้จังเลยจ้ะคือเขาซ่อนความรู้สึกไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่มีใครในครอบครัวตระกูลไม้นั้นรู้เลยนะคะณจุดนี้นะคะก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็จริงๆแล้วก็มีความประทับใจมาตั้งแต่ในตอนที่เป็นเด็กชายมาเรื่อยๆ <laughs> เด็กชายนะคะณจุดนี้ก็คือแบบโอ๊ยตายแล้วเหล่เพื่อนพี่สาวแล้วก็รู้สึกว่าชอบจังเลยเพราะว่าเด็กหนุ่มนะคะชอบความอ่อนโยนของเหมาเหมาเนี่ยแหละที่มีให้กับเขานะคะ เป็นแบบเหมือนกับคนที่มีความสดใสแล้วก็มีสีสันอยู่ในตัวเองมากๆเลยก็คือคนเราเวลาประทับใจใครนะคะก็จะมีความรู้สึกแบบมองเห็นคนคนนั้นเป็นแสงสว่างแล้วก็มองเห็นว่ามีความสวยงามค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะเหมาเหมาเนี่ยยังเป็นคนที่มีจิตใจดีอารมณ์ดีอยู่เสมออีกด้วยแล้วก็เขานั้นไม่เคยเห็นเหมาเหมามีอารมณ์โกรธหรือขุ่นเคืองเลยนะคะสำหรับสำหรับตัวของผู้ชายอย่างไม่เฉิงเจาเนี่ยแหละค่ะในที่สุดนะคะการใช้ชีวิตของเขานะคะในช่วงที่เขาเรียนมาเรื่อยๆจนกระทั่งแบบจบมหาวิทยาลัยเนี่ยเขายังคงเรียกเหมาเหมาว่าเจี๋ยเนาะยังเรียกว่าพี่นะคะแต่หลังจากที่เขาเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงค่ะเขาเรียกแค่เหมาเหมาเท่านั้นนะคะแล้วในชีวิตในวัยเด็กนะคะของเฉิงเจาเป็นอย่างไรบ้างคือในตอนเด็กเนี่ยคือคุณพ่อคุณแม่นั้นนะคะไปทุ่มความรักความใส่ใจให้กับพี่สาวนั่นก็คือเฉิงหวนค่ะ <laughs> ทำให้เด็กชายตัวน้อยนะคะ อย่างอย่างเขาเนี่ยถูกละเลยมานั่นเองนะคะ แล้วเขานั้นก็ต้องอยู่ภายใต้รัศมีออร่าของความเป็นเลิศนะคะ ของพี่สาวของเขาในทุกๆแง่ค่ะ พี่สาวนั้นเรียนเก่งนะคะ <laughs> เรียนเก่งด้วย แล้วก็มีความน่ารัก แล้วก็แม่ก็จะแบบโอ้ยโน่นนี่นั่นนะคะ คือทุกอย่างก็คือทุ่มให้กับพี่สาวของเขาตั้งแต่ที่แบบเขานั้นเป็นเด็กเขาก็เห็นภาพนั้นมาโดยตลอดค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ตัวของเอ่อเฉิงเจ้าเนี่ยก็เลยมีความขาดความรัก แล้วก็มีความโหยหาความรักด้วย ดังนั้นเขาก็ยืนหยัดนะคะที่จะที่จะแบบมองหาแล้วก็หาคือความรักที่เป็นความรักพิเศษของตัวเองให้ได้นะคะ ซึ่งณจุดนี้เอ่อยังยังไม่ได้พูดถึงมากนักในช่วงที่เขาถูกละเลย แต่ว่ามันจะมีช่วงที่เขาไปเจอของเล่นจากคุณแม่นะคะ ตอนที่พี่มาอธิบายว่าเนี่ยเป็นของเล่นที่แม่แบบว่าโอ้โหขนาดแม่ประหยัดเงินประหยัดเงินมากๆเลย แต่แม่ก็ยังแบบว่าซื้อของเล่นให้น้องชายเล่น ซึ่งตอนนั้นพี่สาวเองก็มีความอิจฉานะคะ ณ จุดนี้ก็ทำให้แบบลูกชายก็มีความเอ๊ะละ คือเออเฉิงเจ้ามีความเอ๊ะว่าจริงเหรอ แบบแม่แบบใส่ใจเขาด้วยเหรอ เพราะว่าในตอนเด็กๆนั้นเขาเห็นว่าแบบทั้งพ่อทั้งแม่มีความรักแล้วก็ใส่ใจแบบพี่สาวมากกว่านะคะ คือณฉากนี้ก็เป็นฉากอบอุ่นเล็กๆในใจของพระเอ่อของพระเอกด้วยแหละอะก็น้องชายก็เป็นพระเอกอีกคนหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกับว่าโอ๊ยตายละเขาเขาเข้าใจคุณแม่ของเขามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ คือเข้าใจความรักที่แม่มีให้เขานั่นเองค่ะ เนี่ยคนเราพอเป็นตัวของคนคนนั้นจริงๆนะคะ เรามักจะมองไม่เห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆอะไรบางอย่าง แต่ว่าต้องให้คนอื่นนะคะเป็นคนที่มองเห็นแล้วก็มาบอกเรานะคะ ณ จุดนี้ แต่ไม่เป็นไร <laughs> เรื่องราวมันก็ผ่านมาเรื่อยๆนะคะ ตัวของน้องชายนี่ก็โตมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้จบแบบจบจากมหาวิทยาลัยแล้วก็เข้าฝึกงานไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็อย่างที่รู้กันเนาะ ไอ้งานที่ได้ในสำนักงานกฎหมายมันเป็นงานฝากนะคะ เนื่องจากตระกูลซินซึ่งเป็น ซึ่งเป็นแบบซินเจียเลี่ยงเป็นแฟนเก่าของพี่สาวอยู่เนาะ ก็เลยไปทางด้านของตระกูลซินก็เลยแนะนำให้ทางด้านเฉิงเจานั้นได้เข้าไปทำงานที่นี่ แต่ว่าชีวิตของเด็กเส้นเนาะก็อยู่กับการที่จะต้องโดนถักถางโดนดูถูกแล้วก็ทำอะไรดีดีมากกว่า supervisor ซึ่งเป็นหัวหน้าทีมอยู่นี่ก็โดนขัดแข้งขัดขาไปหมดเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ถือได้ว่าเป็นคลื่นลูกใหม่ซึ่งเพิ่งจบการศึกษานะคะ ชีวิตยังอีกยาวไกลค่ะ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ เป็นแบบมีความน่ารักระหว่างพี่น้องเนาะ อย่างตอนที่เราดูตอนที่ สิบห้า แล้วก็ สิบหก ไปนะคะ เฉิงเจาก็พูดคุยน่ารักมากกับเฉิงหวนนะคะ คือทั้งคู่เนี่ยรู้ว่าคุณพ่อคุณแม่ใช้ชีวิตอย่างลำบาก โดยเฉพาะแม่เนี่ยมีความคาดหวังสูงนั่นเอง พวกเขาซึ่งเป็นลูกนะคะก็มีความคาดหวังเช่นเดียวกันว่าสิ่งแรกเลยก็คือจะต้องช่วยกันเนี่ยซื้อบ้าน คืออันเนี้ยบ้านนี้ก็ซ่อม แต่ว่าหลังจากที่ซ่อมเราก็จะซื้อบ้านใหม่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีการพูดคุยกันว่าโอเคพี่สาวคนโตอย่างเฉิงหวนเนี่ยคือจะเป็นผู้ที่ออกเงินดาวค่ะ ส่วนน้องชายนะคะจะเป็นผู้ที่จ่ายคืนธนาคาร โอ้ยน่ารักนะคะ ฉากแบบคุยกัน แบบพี่น้องที่มีความคิดดีๆแล้วก็มีความกตัญญูกตเวทีเป็นอย่างมากเลยนะคะทีนี้กลับมาที่ตัวของตัวของเฉิงเจ้าต่อนะคะอ่ะทีนี้เฉิงเจ้านะคะก็ก็ยังคงแบบพอโตขึ้นก็ยังคงอยู่ภายใต้ความคิดของแม่คือแม่นั้นโอ้โหค่ะอยากจะอยากจะประกาศให้ทุกคนได้รู้มากๆว่าลูกชายของตัวเองนั้นได้ทำงานในบริษัทใหญ่ๆนะคะดังนั้นแล้วไอ้จุดนี้ก็เลยมาพูดกับลูกชายว่าเออน่าเดี๋ยวเดี๋ยวสมัครงานในแบบเดี๋ยวได้งานทำเนี่ยเลือกบริษัทใหญ่ๆอะไรแบบนี้นะคือคือแม่ก็มี <laughs> มีความพลาวในจุดหนึ่งนะคะแล้วก็มันไอ้ความณจุดนี้มันมาสร้างความกดดันให้ลูกชายของตนเองโดยที่โดยที่ตัวแม่น่ะก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกเออแต่ว่านิสัยแม่แบบนี้นะคะแม่ก็ทำให้ให้ลูกๆมีความกังวลใจนะคะตัวของหลิวว่านอี้นะคะคือนางก็มาจากแบบเออมณฑลนู่นเลยอานฮุยนะคะมาไกลค่ะเข้ามาที่เซี่ยงไฮ้ตั้งแต่ยังยังเป็นแบบเด็กๆเข้าวัยรุ่นนะคะจากนั้นก็มาแต่งงานกับไม้ไล่เทียนเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ซึ่งก็เป็นเอ่ออยู่ที่เซี่ยงไฮ้อยู่แล้วนะคะแล้วก็มีบ้านหลังเล็กๆอยู่นะคะคือเอ่อตระกูลไม้นะคะคุณพ่อเนี่ยไม้ไล่เทียนนี้มีมีความตั้งหลักแหล่งอยู่ที่เซี่ยงอยู่ที่เซี่ยงไฮ้อยู่แล้วนะคะนี่หลิวไห่หลิวว่านอี้ซึ่งเป็นภรรยาเนี่ยค่ะเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะมาจากชนบทแล้วก็มาแต่งงานกับไม้ไล่เทียนแล้วก็มาอยู่ในบ้านแบบเล็กๆอย่างนี้นะคะในตรอกเก่าๆในเซี่ยงไฮ้มานานหลายสิบปีแล้วนะคะความใฝ่ฝันของหลิวว่านอี้ก็คือจะต้องมีแบบอือหือมีบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีบ้านถึงแม้ว่าจะไม่ใช่บ้านหลังใหญ่โตซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวแบบวิลล่าหรืออะไรแบบนี้แต่ขอให้เป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่กว่านี้แล้วก็บ้านปกติก็จะเวนคืนในทุกๆแบบโอ้สิบปีหรือยี่สิบปีอะไรแบบเนี้ยก็จะได้เงินค่ารื้อถอนเพื่อจะเอาไปซื้อบ้านกลางใจเมืองดีๆนะคะเพราะว่าอยากจะให้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ <laughs> คือแม่มักจะพูดว่าก็ฉันน่ะเป็นแม่ฉันอยากจะให้ชีวิตลูกๆดีขึ้นแต่แต่เพื่อนๆสังเกตไหมสิ่งที่แม่ทำอ่ะเป็นสิ่งที่แม่นั้นอยากจะมีต่างหากแม่นั้นใฝ่ฝันนะคะที่อยากจะมีนั่นเองค่ะแต่ก็เนาะโกรธแม่ก็ไม่ลงเหมือนกันนะคะเพราะแม่เขาก็พูดอะไรที่เป็นการแสดงความรักกับลูกๆนั่นเองคือประมาณว่าตัวเองเนี่ยตัวแม่เองแม่ยอมทุกข์ทรมานได้แต่แม่จะไม่ยอมให้ลูกสาวแล้วก็ลูกชายนั้นต้องมาทนทุกข์ทรมานแบบแบบตัวเองอีกต่อไปนะคะ <laughs> แต่ว่าวิธีที่แม่ใช้ในการแก้ปัญหานะสิ่งนี้ณจุดนี้มันก็ไม่เป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ได้ถามถึงความสมัครใจของทุกๆคนในบ้านเลยนะคะบ้านมีอยู่สี่คนค่ะแม่อยากจะเอาอย่างไงแม่ก็จะเอาอย่างนั้นเลยนะคะทีนี้นะคะทางด้านของคุณแม่เองเนี่ยถึงแม้ว่า จะเอ่อรักเหมาเหมาเหมือนกับลูกสาวแท้ๆคนหนึ่ง แต่ว่าพอถึงคราวที่เหมาเหมานั้นหย่ามาในช่วงที่แบบยังไม่รู้ว่าลูกชายนั้นชอบเหมาเหมานะคะ การที่เหมาเหมาหย่ามานั้นก็เป็นเรื่องแบบอืมแบบแม่ก็มีการบ่นเช่นเดียวกันประมาณว่าผู้หญิงอะแต่งงานไปแล้วนะ ถึงยังไงยังไงก็ต้องไม่หย่า ยังไงก็ต้องไม่หย่า แต่พอเหมาเหมาหย่ามาแบบนี้นะคะ แม่ก็มีความรู้สึกเหมือนกับอืมเหมือนกับแบบบ่นนิดๆนิดเดียว เพราะว่าอย่างน้อยก็ไม่ใช่ลูกที่แท้จริง ไม่ใช่ลูกในไส้นั่นเอง แต่ถามว่าความรู้สึกที่มองเหมาเหมาเนี่ยคือเปลี่ยนไปไหมนะคะ คือมันก็เปลี่ยนไปในรูปแบบของเป็นผู้หญิงที่ผ่านการหย่าร้างมาก่อนนั่นแหละนะคะทีนี้หลายๆท่านอาจจะตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ทำไมล่ะ ปกติแล้วสังคมจีน ครอบครัวจีน สไตล์จีนเก่าๆ จะต้องรักลูกชายมากกว่าลูกสาวนี่นา คือในนิยายจะบรรยายไว้นะคะ ประมาณว่าคือนางเอกของพวกเราเนี่ยเป็นลูกสาวคนโต แล้วตอนเกิดมาเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานนะคะ จากโรคคาวาซากิ ซึ่งเป็นโรคที่เกี่ยวกับการบกพร่องของต่อมน้ำเหลืองนะคะ มีเยื่อที่เยื่อเมือกภายในร่างกายค่ะ ซึ่งก็จะทำให้เป็นไข้เฉียบพลันนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็คือมันมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับเด็กที่เหมือนกับคลอดก่อนกำหนด แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดอักเสบเรื้อรังภายในร่างกายนะคะ ซึ่งณจุดนี้ก็คือนางเอกของพวกเรานั้นโอ้โหเกือบจะตายไปในตอนที่แบบที่แบบยังเป็นเด็กๆทารกแบบแบบโตขึ้นมานิดเดียวอยู่เลยอะคลอดออกมาแล้วก็มีปัญหานะคะ ซึ่งณจุดนี้ทำให้แบบไม่เออคุณแม่ค่ะหลิวนะคะ คุณแม่หลิวก็มีความแบบอื้อหือต้องทุ่มเทความรักแล้วก็การดูแลเอาใจใส่ให้ให้ลูกลูกสาวคนนี้มากขึ้นเป็นพิเศษ เพราะว่าสุขภาพไม่ดีนั่นเองนะคะ <laughs> ก็เลยทำให้เอ่อทำให้แบบใส่ใจแล้วก็พุ่งความสนใจไปที่ลูกสาวมากกว่า แล้วต่อมาพอมีลูกชายมันก็ติดนิสัยไปแล้วนะคะ ในการที่จะมาดูแลลูกสาวอย่างดีก็เลยทำให้ลูกชายเหมือนว่าตัวเองนั้นถูกละเลยไปนั่นเองค่ะแล้วความผูกพันนะคะของคุณย่านะคะ ที่ทำไมนางเอกของพวกเรานั้นรักคุณย่าเฉินซูเจิ้นมากๆเลยก็เพราะว่าในในการป่วยนะคะของนางเอกของพวกเราตั้งแต่ตอนเป็นเด็กอยู่เนี่ยคือมันเป็นโรคที่ต้องใช้เงินในการรักษาเยอะนะคะ เฉินซูเจิ้นซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของไม้ไล่เทียนนะคะก็ก็มาช่วยเหลือณจุดนี้ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกันทางสายเลือดเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงเวลาวิกฤตค่ะ ก็เป็นคุณย่านี่แหละค่ะ เป็นผู้ที่ให้เงินนะคะ บริจาคเงินแล้วก็หาหมอแบบพยายามอย่างดีเลย เพื่อให้ไม้เฉิงหวนนั้นได้รับการรักษาแล้วก็ดูแลเป็นส่วนตัวจนกว่าเอ่อจนกว่านางเอกของพวกเรานั้นจะหายเป็นปกติค่ะ แล้วทีนี้พอต่อมานะคะ พอนางเอกของพวกเราโตมาได้จนถึงอายุห้าขวบนะคะ ทางด้านแม่หลิว ว่านวี่ค่ะก็คลอดนะคะตั้งครรภ์ตั้งครรภ์แล้วก็คลอดไม่เฉิงเจาผู้เป็นน้องชายของนางเอกเนี่ยออกมานะคะก็ห่างกันห้าปีนั่นเองค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็คือพ่อนี่ก็โอ้มีลูกสองคนเนาะ <laughs> ก็ต้องแบบยุ่งวุ่นวายอยู่กับการหาเงินนะคะเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวนั่นเองซึ่งมันก็ยุ่งมากๆเลยนะคะก็ทำงานแบบทุกวันทุกวันเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามหลิวว่านวี่นะคะผู้เป็นแม่นั้นก็ไม่สามารถจะดูแลแบบลูกสองคนได้ด้วยตนเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะทางด้านของลูกชายนะคะไม่เฉิงเจาเนี่ยก็เลยถูกส่งไปถูกเลี้ยงที่มณฑลอานฮุยนะคะไปเลี้ยงที่บ้านนอกค่ะส่งไปให้ยายซึ่งเป็นคุณแม่ของเป็นคุณแม่นะคะของหลิวว่านอี้ซึ่งเป็นคุณแม่ของนางเอกแล้วก็แม่ของไม้เฉิงเฉาเนี่ย <laughs> เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมคือเอ่อลูกชายนะคะตัวลูกชายเนี่ยถูกส่งไปเลี้ยงที่ต่างจังหวัดนะคะให้ให้คุณยายเป็นคนเลี้ยงนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นความทรงจำที่แบบเออไม้เฉิงเจ้านั้นจำได้แล้วมันก็ยากมากเลยนะคะกว่าเขาจะกลับเข้ามาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้กับพ่อกับแม่แล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตากับพี่สาวของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะกลับมาในช่วงที่คือกลับมาในช่วงที่เขาจะต้องเข้าโรงเรียนนั่นเองค่ะ <laughs> เขาก็เลยมีความไม่เข้าใจมีเครื่องหมายคำถามอยู่ในหัวใจตลอดเวลาว่าทำไมพี่สาวของเขาเนี่ยถึงอยู่กับพ่อแม่ได้ที่เซี่ยงไฮ้แต่ทำไมตัวเขาถึงถูกส่งไปเลี้ยงโดยคุณยายที่ต่างจังหวัดนะคะณ ณจุดนี้มันก็เป็นปมในใจของของไม้เฉิงเจานั่นเองค่ะแล้วมันก็เป็นภาพสะท้อนนะคะว่าเนี่ยเด็กที่ไม่ได้รับนะคะไม่ได้รับการดูแลจากพ่อแม่ของตนเองอย่างเท่าเทียมกันกับลูกอีกคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นการสร้างบาดแผลในหัวใจนะคะเป็นปมให้กับเด็กอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งณจุดนี้ไม่รู้ว่าในละครนั้นเราจะได้เห็นรายละเอียดถึงจุดนี้ไหมแต่ว่าในนิยายก็จะบรรยายไว้อย่างละเอียดเลยนะคะแต่ว่านะคะด้วยความเป็นคนดีค่ะแล้วก็เป็นผู้มีจิตสำนึกอันดีนะคะทางด้านของเฉิงเจานี่ก็ไม่เคยตำหนิใครเลยนะคะถึงแม้ว่าเขาจะมีปมณจุดนี้อยู่ในใจแต่เขานั้นก็แหมสนับสนุนนะคะ พ่อกับแม่แล้วก็สนับสนุนช่วยเหลือนะคะพี่สาวเท่าที่เขานั้นจะช่วยได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขานั้นก็คือปมเนี้ยมันจะมีมีการระเบิดขึ้นมาหลังจากที่มีเรื่องราวที่เขาเปิดเผยว่าเขารักเหมาเหมาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่านะคะแบบเออแม่เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบเลือกที่รักมักที่ชังอะไรประมาณนี้แล้วก็จะจะมีทัศนคติที่ไม่ดีกับเหมาเหมาอะไรแบบนี้ก็ทำให้ผู้เป็นลูกชายนะคะก็ต้องพูดถึงจุดนี้ด้วยประมาณนี้ให้ชัดเจนพูดให้ชัดเจนนะคะเพียงแต่ว่านะคะทุกอย่างมันก็อยู่ในพื้นฐานของความรักนั่นแหละถึงแม้ว่าจะมีการทะเลาะกันมีการตะโกนใส่กันนะคะแต่ถามว่าทั้งพ่อและแม่เนี่ยรักเฉิงเจาไหมแล้วเฉิงเจารักพ่อกับแม่ไหมทั้งคู่นั้นรักกันนะคะทั้งสองฝ่ายเลยเพียงแต่ว่ามีบางเรื่องเท่านั้นที่ไม่เคยพูดจาแล้วก็เคลียร์คัดให้มันชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะมันเกิดอะไรขึ้นนะนะคะ ทีนี้อาจจะมีหลายท่านอยากจะรู้ว่าในช่วงที่ส่งไปให้คุณยายเลี้ยงที่ต่างจังหวัดเนี่ยได้มีโอกาสพบกับแม่บ้างไหมนะคะ ก็มีนะปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ ที่ทางด้านของไม้ไล่เทียนนะคะ กับทางด้านของคุณแม่หลิวเนี่ยจะกลับไปที่อานฮุย แล้วก็ไปเยี่ยมลูกชายคนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าชีวิตในเซี่ยงไฮ้เนี่ยมันยุ่งวุ่นวายมากๆเลยนะคะแล้วเฉิงเจานี้ได้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ในในช่วงอายุเท่าไหร่ก็คือตอนเขาโตได้หกขวบแล้วนะคะ ก็เลยพามา เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปอยู่นะคะ บ้านนอกก็นู่นเลยห้าปีกว่านะคะ จนกระทั่งครบหกขวบต้องมาเข้าโรงเรียนก็กลับมาแต่ว่าพอกลับมาแล้วนะคะ ด้วยความที่บ้านเนี่ย โอ้โห ไอ้ห้องเนี้ยนะคะ จริงๆถ้าเป็นคนไทยเราก็คงไม่เรียกบ้านเนาะ เราคงเรียกว่าแฟลตหรือว่าอะไรที่มันคับแคบมากๆเลยนะคะ มันมีสองห้องนอนเท่านั้น สองห้องนอนเล็กๆนะคะ ดังนั้นแล้วก็ไม่มีที่นอนให้กับเฉิงเจาอีกค่ะ ก็ต้องให้ไปนอนข้างริมหน้าต่าง แล้วก็ทำม่านนะคะ เล็กๆในการที่จะปิดบังแสงนั่นเองค่ะ เขานั้นไม่มีแม้กระทั่งห้องเดี่ยวเป็นของตัวเองด้วยซ้ำไป มีแค่เตียงพับซึ่งวางอยู่ตรงบริเวณระเบียงนะคะ แล้วก็สองด้านก็จะเป็นผ้าม่านค่ะ ก็คือผ้าม่านที่แขวนอยู่ที่หน้าต่าง แล้วก็ผ้าม่านที่อยู่ด้านในบ้านเนี่ยนะคะ โอ้ยก็ถือว่านั่นคือพื้นที่ส่วนตัวทั้งหมดของเขา ซึ่งมันก็เล็กมากๆเลยนะคะ มันก็เก็บอยู่เป็นปมในหัวใจของเขาเช่นเดียวกัน แต่มันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แล้วเขายอมรับได้นะจุดนี้นะคะชีวิตของเฉิงเจาเนี่ยคือเขาเป็นลูกคนเล็กในครอบครัวเป็นลูกชายด้วย แต่ว่าเขายังต้องมาทนทุกข์ทรมานกับความ ความรู้สึกว่าเขาได้รับความอยุติธรรมมากๆ ที่สุดในครอบครัวนี้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ภายใต้จิตสำนึกของคุณแม่หลิวเนี่ยหลิวว่านอี้นะคะ เธอนั้นจะตัดสินใจไปทุกอย่างทุกเรื่องในในครอบครัวนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีการยังไงดีจะประนีประนอมได้ในเรื่องที่เป็น topic ของลูกสาวก็คือไม้เฉิงหวน แต่พอมาถึงพอมาถึงลูกชายเนี่ยนะคะ คือจะจะแบบว่าอะไรก็ได้แบบชิวๆอ่ะ คือไม่มีความพิถีพิถัน ไม่มีอะไรที่เน้นเป็นพิเศษนะคะ ให้กับลูกชายเลย ก็เลยทำให้ลูกชายมีความรู้สึกว่า อืม พ่อแม่ละเลยกับเขานั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ทางด้านของของนางเอกของพวกเรานั้นนะคะ รู้ รู้แล้วก็เข้าใจความคิดของน้องชายเป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นไม้เฉิงหวนก็จึงมักจะรู้สึกผิดนะคะ ต่อน้องชายคนนี้อยู่เสมอเลยนะคะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่นางเอกของพวกเรามักจะพูดกับน้องชายก็คือว่า คืออยากจะทำอะไรก็ทำเลยนะ พี่อยากจะ support ทุกอย่างก็คือรักแล้วก็เคารพการตัดสินใจของน้องชายคนนี้สุดๆเลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ต้องใช้ชีวิตอย่างอดทนมากๆในครอบครัวนะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีปมในใจมีความคับข้องใจนะคะ แต่เขาไม่สามารถที่จะแบบไม่พอใจ สมาชิกในครอบครัวของเขาคนใดคนหนึ่งได้เลยค่ะ เพราะเขารู้ดีว่าทุกคนนั้นก็มีภาระแล้วก็เออก็น่าน่าจะรักเขาเพียงแต่ว่าความรักมันมันไม่เท่าเทียมกันกับพี่สาวที่ได้รับไปอะไรประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะพอทางด้านพี่สาวเนี่ยได้พาเพื่อนมาค่ะก็คือเพื่อนร่วมห้องเรียนนะตอนนั้นคือเหมาหยงซินนะคะกลับมาเล่นด้วยที่บ้านค่ะณจุดนั้นนะคะก็ทางด้านเฉิงเจานั้นเป็นเพียงแบบเด็กหนุ่มเท่านั้นเองเด็กหนุ่มที่เข้ามัธยมเนี่ยก็ยังไม่เคยมีรักครั้งแรกมาก่อนแต่ว่าก็รู้สึกแบบมีความดึงดูดใจนะคะกับเหมาหยงซินเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ตัวของน้องชายนะคะเป็นคนที่เรียนไม่เก่งเท่ากับพี่สาวของเขานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่แบบไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่แต่ว่าก็เป็นมหาวิทยาลัยนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขามีความเติบโตทางด้านอารมณ์เร็วเป็นพิเศษเพราะว่าเขานั้นต้องทำงานพิเศษไปด้วยในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะแล้วความเก่งของเขานะคะในความขยันเนี่ยถึงแม้ว่าจะเรียนเก่งไม่เท่าพี่สาวแต่เขาก็สามารถจะได้ทุนการศึกษานะคะในทุกๆปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือเขาเรียนหนักมากๆแล้วก็ก้าวออกมาจากมหาวิทยาลัยที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ติดท็อปสิบของเมืองอะไรแบบนี้แต่เขาก็ทำมาอย่างเต็มที่เลยนะคะเข้าสู่สังคมแล้วก็ยังคงอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่นะคะแล้วก็เขาก็มักจะพูดตลอดเวลาว่าเออเขาจบจากมหาวิทยาลัยที่แบบไม่ได้มีชื่อเสียงมากนะแต่เขานั้นจะพยายามทำงานให้อย่างให้ได้อย่างดีที่สุดนะคะซึ่งณจุดนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่สะท้อนให้เห็นว่าคือคือชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งภายนอกที่คนอื่นนั้นเขาพูดกันนะคะแต่ว่าคนที่มีความสามารถจริงๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับบุคคลต่างหากนะคะมันไม่ได้ขึ้นกับมันไม่ได้ขึ้นกับสถาบันน่ะที่จบมานะคะเพราะว่าทุกที่มันก็มีสองด้านทั้งนั้นนะคะมีคนดีจากสถาบันนี้มันก็มีคนไม่ดีจากสถาบันนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะคะ ในการดูซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะคะเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตของเฉิงเจานี้ก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะเขาเป็นทนายความที่มีชื่อเสียงระดับประเทศกันเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราต้องรอนะจุดนั้นไปก่อนตอนนี้ยังนะคะตอนนี้ยังต้องไปทำงานแบบคั่นเวลาก่อนเพราะครอบครัวต้องการจะใช้เงินในการซ่อมบ้านนั่นเองก็ไปเป็นพนักงาน Delivery ก่อนนะคะพร้อมกับ สมัครยื่นยื่นหนังสือสมัครงานไปด้วยนะคะแล้วเหมาหยงซินนะคะเป็นคนที่มีความอ่อนโยนมีความกระตือรือร้นใจกว้างน่ารักแล้วก็พูดจาไพเราะค่ะณจุดนี้นะคะก็เป็นความประทับใจให้กับเฉิงเจามากๆเลยแล้วก็เป็นเหมือนกับเป็นเหมือนกับความสดใสในชีวิตให้กับเฉิงเจาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเห็นเหมาเหมาทีไรเนี่ยเขาจะมีดวงตาที่ยิ้มมากๆเลยค่ะแล้วในช่วงที่เหมาเหมามาบอกนะคะกลับมา กลับมาบอกว่าเธอนั้นหย่าร้างแล้วแล้วก็มีแบบกลับมาตั้งรกรากเปิดร้านจิวเวลรี่อยู่ที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยนะคะคนที่แบบหน้าตาแบบแบบหงิกที่สุดก็คือคุณแม่นะคะคุณแม่หลิวแต่ว่า เออสำหรับคนที่แบบอมยิ้มนะคะ ดีใจมากเลยนั่นก็คือเนี่ยแหละค่ะ ก็เฉิงเจาของพวกเรานั่นเองนะคะ เหมาเหมานะคะ เป็นเพื่อนที่ดีมากๆเลยค่ะ อย่างอย่างตอนที่นางเอกของพวกเรามีปัญหากับชินเจียเลี่ยงนะคะ แล้วชินเจียเลี่ยงเป็นผู้ชายที่แบบพอมีปัญหาที่ต้องเผชิญหน้าแล้วเนี่ย เขาไม่จับมือกับนางเอกของพวกเราเพื่อจะเผชิญหน้ากับปัญหานะ เขาเป็นผู้ชายที่ไปหลบแบบซ่อนเร้นน่ะ ไม่ไม่ยอมเผชิญหน้ากับปัญหาใดๆ แล้วปล่อยทุกอย่างให้ถาโถมมาที่แฟนสาวของเขานะคะ เพราะฉะนั้นเหมาเหมานี่พอเจอซินเจียเลี่ยงก็เข้าไปชกเลยค่ะ <laughs> เข้าไปชกพร้อมด่าเลยนะคะ ประมาณว่าเฮ้ยอะไรมา มาเป็นผู้ชายแล้วทำแบบนี้ได้อย่างไรนะคะ แล้วก็มีการประณามซินเจียเลี่ยงด้วยความโกรธนะคะ ว่าโอ้โหดูแล เอ่อ ดูแลเพื่อนของเธออย่างนี้ได้อย่างไร เพราะว่าเพราะว่ามัน มันเป็นนิสัยของผู้ชายที่ไม่ดีนะคะ เป็นคนแบบไม่มีความรับผิดชอบ ไม่คู่ควรกับเพื่อนของเธออย่างไม่เฉิงหวนเลยนะคะ โอ้โห เรื่องราวนะคะ ณ จุดนี้นะคะ ก็ยังมีอีกหลายด่านเลยนะคะ ก็ยังมีด่านทั้งเหมาเหมาเอง ซึ่งเดี๋ยวทางด้านของเฉิงเจาจะต้องไปสารภาพรักก่อน แล้วหลังจากนั้นก็คือทุกคนก็ ก็รู้มองออกแหละว่าต้องมีปัญหากับแม่แน่ๆนะคะ เพราะแม่นี่ก็ตั้งแต่รู้ว่าเหมาเหมาหย่านั้นก็หนึ่งกลุ่มแล้ว ประมาณว่าไม่อยากให้เหมาเหมานั้นไปแบบเอ่อใกล้ชิดร่วมงานเป็นอะไรนะ เป็นแบบร่วมงานแต่งงานมากนัก เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่แบบเอ่อมีการหย่าร้างมาแล้วอย่างการไปพบปะกันนะคะ ระหว่างครอบครัวสองครอบครัวเนี่ยเหมาเหมาซึ่งเป็นลูกบุญธรรมนี่จริงๆก็มีสิทธิ์ที่จะไปด้วยนะคะ ไอ้ที่ร้านหรูๆที่มันที่มันการประชุมในครั้งนั้นมันพังทลายนะคะ แต่ว่าแม่ก็ไม่ยินดีที่จะให้เหมาเหมาไป เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่หย่าร้างแล้วนะคะ แต่ว่าเหมาเหมานั้นก็เป็นผู้หญิงที่แบบเข้าใจเรื่องราวแล้วก็มีน้ำใจต่อครอบครัวตระกูลไม้เสมอนะคะ และสังเกตเลย เธอมาที่บ้านตระกูลไม้เธอไม่เคยมามือเปล่าเลยนะคะสำหรับคู่นี้นะคะไม่เป็นไรค่ะ เราเห็นถึงความรักแล้วก็ความเหมาะเจาะที่เขามีให้กันต่อกันนะคะ คือเหมือนกับเป็นผู้ที่เหมาะสมนั่นเอง แต่ว่าเราก็เห็นอุปสรรคว่า ว่าคุณแม่นะคะ แต่ว่าคุณแม่นั้นก็คงจะได้ประสบการณ์จากลูกสาวมาแล้วเนาะ ก็คงจะอ่อนลงบ้างนะคะ แล้วก็ตัวของผู้ชายเองนะคะ ไม่เฉิงเจาเป็นผู้ชายที่มีความรักที่ยืนหยัดแล้วก็มั่นคงนะคะ แล้วก็มีความฝันที่เขานั้นแบบตั้งใจแล้วก็ตั้งเป้าเอาไว้ที่จะเดินไปให้ถึงนั่นเองค่ะ <laughs> ณ จุดนี้นะคะ ถึงแม้นะคะว่าเขานั้นจะจบจากมหาวิทยาลัยที่ไม่มีชื่อเสียงนะคะ แต่เขานั้นก็ไม่ย่อท้อเลย ไม่เคยมีความไม่กล้าที่จะที่จะยื่นหนังสือไปเพื่อขอเอ่อสัมภาษณ์งานกับสำนักงานกฎหมายที่เขานั้นตั้งใจใฝ่ฝันเอาไว้ว่าอยากจะเข้านะคะ คือเขาเขาไม่แคร์นะจุดนั้น คือขอแค่ให้ได้ลองนะคะ ให้ได้มีโอกาสเขาสมัครเขาก็จะสมัครไป ส่วนได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองค่ะเขาเป็นผู้ชายที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับเฉิงเจาเนี่ยเขา เขาได้รู้ถึงความอยุติธรรมในเรื่องของความรักที่ได้ไม่เท่ากันจากแม่จากพ่อแล้วเนี่ยทำให้เขานั้นก็ทุ่มเทความรักของเขานะคะให้กับการสร้างครอบครัวของเขาในอนาคตแบบเท่าๆกัน <laughs> โดยเฉพาะเขาเริ่มต้นจากการทุ่มเทความรักให้เหมาเหมาก่อนนะคะเป็นเอ่อเหมือนกับแบบผู้ชายที่มีความดื้อรั้นตกหลุมรักพี่สาวที่มีความงามแล้วก็มีความแบบเป็นอิสระนะคะมีความสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นแล้วการสร้างครอบครัวของเขานี่ก็มีแนวโน้มที่จะดีมากๆมีความสมบูรณ์แบบหลังจากที่แต่งงานไปกับเหมาเหมานั่นเองนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะหวานก็หวังว่าหลายๆท่านคงได้รู้ข้อมูลแล้วก็ดูละครได้แบบสนุกมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องราวเบื้องหลังของชีวิตของตัวละครอยู่อีกหลายๆมุมมองเลยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะอย่าลืมดูเรื่องสุดท้ายคือเธอเป็นเพื่อนกันค่ะสวัสดีค่ะ